โอเคครับทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแกล้งดรีมอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ในรอบนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับเป็นการแกล้งที่แบบค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับทุกคน
อีกแป๊บนึงก็ได้แล้ว ค่อยตัดคลิปออกได้ปะ แบบ จบจับตัดจบไปเลย
อ๋อแล้วค่อยมาใหม่อีกวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ
สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแกล้งดรีมอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ในรอบนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับเป็นการแกล้งที่แบบค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับทุกคนคือหนักแบบหนักมากๆเลยนะครับคือหัวสมองกูนี่คือแบบว่าคิดเรื่องแกล้งดรีมได้24ชั่วโมงเลยจริงๆนะครับผม <laughs> นะครับผมทุกคนก็คือว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาแกล้งดรีมนะครับโดยการที่ผมเนี่ยนะครับจะพูดถึงแฟนเก่านะครับทุกคนผมจะพูดถึงแฟนเก่านะทุกคนแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับดรีมเนี่ยไม่รู้จักแฟนเก่าผมเลยนะครับแล้วผมเนี่ยจะพูดถึงแฟนเก่าคือไม่ได้เป็นแฟนเก่าที่มีตัวตนอยู่จริงคือจะแบบว่าบรรยายขึ้นมาเองนะครับผมแบบคิดตามหัวสมองผมเลยนะครับแบบว่าคือแบบพูดมั่วไปเลยนะครับผมเป็นเรื่องราวเลยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง 100% นะครับทุกคนเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยจะแต่งขึ้นนะครับผมในเรื่องแบบว่าเวลาเล่าถึงแฟนเก่าว่าเนี่ยเคยไปทำนู่นนี่นั้นมาแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นนะ นะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะคิดชื่อแบบว่าหลอกๆมาเอาชื่ออะไรดีนะ ผมคิดก่อนนะชื่อผู้หญิงเหรอ เอาชื่อมีแล้วกันทุกคนโอเคไหมเอาผู้หญิงชื่อมีแล้วกันจะแกล้งแบบว่าเอ้ยเนี่ยไปนั่งวันนั้นไปนี่กับมีเนี่ยรู้สึกอะไรลองเนี้ย เข้าใจไหมทุกคนจะแกล้งประมาณนี้นะครับแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนว่าดรีมจะโกรธนะครับเดี๋ยวก็เฉลยอยู่แล้วนะครับผมแบบเฉลยแบบว่าให้เห็นคลิปเองเลยทุกคนอย่าดราม่านะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนโอเคนะก็ก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดได้ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปกันเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้องรอดรีมเนี่ยกลับมาจากข้างนอกก่อนนะครับคือบอกเลยว่าออกไปข้างนอกทีไรปัญหาเนี่ยเกิดทุกทีนะครับทุกคนโอเคไหม นะครับผมโอเคก็นั่นแหละครับทุกคนบอกเลยนะครับคลิปที่แล้วตามใจใช่ไหม1วันเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาแกล้งเลยละกันนะอาจจะหนักหน่อยทุกคนครับก็อย่าด่าอย่าว่ากันนะครับผมเราเชื่อว่าความบันเทิงโอเคไปเดี๋ยวรอดรีมกลับมาก่อนนะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคเธอมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะพาเธอถ่ายคลิป24ชั่วโมงนะ
วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็24 ชั่วโมงเธอแบบว่าเขาจะพาเธอไปไล่ฟาร์ม quest ปกติเงี้ยเออแล้วก็แบบอาจจะมีแทรกแบบว่าหาของนิดหน่อยอะไรเงี้ยเธอ
อยากสุ่มผล
อยากสุ่มผลเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเขาก็พาเธอมาสุ่มผลนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเขาต้องไปหาเธอแล้วไปเปิดคลิปนะ
เขาอยู่นี่เขาอยู่
ก่อนแรกเลย
ที่เดิม
อ่าก่อนแรกเดี๋ยวเขาไปรับเธอ
ที่เดิมเลย ไม่ใช่เกาะแรก เกาะอะไร เกาะที่เราเจอกันรอบแรกเอ้ยไม่
ก็ก่อนแรกแหละ <laughs> เอองั้น
เออ แต่เราอยู่โลกสามแล้ว
โลกสามเกาะแรกอะไรอย่างงี้เออ
เออเออเออ
เออเธอจำร้านไอ้นี้ได้ไหมข้าวมันไก่ที่เราไปกินอ่ะ
ไอตรง บางหว่าเหรอ
เออนั่นแหละแถวนั้นอ่ะที่เราไปกินไม่รู้ว่าเราน้ำหิวมันก็แวะเลย
ทำไม
นั่นแหละเธอไอ้ที่ร้านนั้นน่ะแม่ง ไม่รู้ว่าเขากินแล้วแบบเธอเข้าใจแบบว่าอันนี้เขาเธออย่าโกรธเขานะ ไม่ก็ตรงนั้นร้านนั้นเขาเคยไปกินแฟนเก่าไงแล้วมันแบบอร่อยอะไรเงี้ย เออแล้วเธอว่ามันอร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่ก็อร่อยอะแหละน้ำจิ้มอร่อยดี
เออมันแบบว่าแบบ feel ตอนนั่งกินกับเธอเงี้ยแล้วแบบภาพแฟนเก่ามาลอยขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเธออย่าโกรธเขานะอันนี้เขาพูดเฉยๆแบบพูดให้เธอฟัง
ไม่โกรธไม่โกรธ
อืมเพราะว่าแบบนั่งกินแล้วแบบว่ามันก็
ถ้าพูดให้ฟังมันก็ดีเราก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรที่มันแบบ ปิดบังกันใช่ปะล่ะ
เออนั่นแหละเขาก็บอกไงแบบเออเรานั่งกินข้าวมันไก่แบบที่เขานึกถึงเลยแบบว่า เออนั่งกิน feel เงี้ยตอนที่แบบอยู่อะมีนอะนะเออเธอไม่รู้จักมีนใช่ไหม
ชื่ออะไรนะ
มีนมีนมีน
เรียนอยู่โรงเรียนเก่าด้วยกันเหรอ
เออเรียนอยู่เรียนเก่าด้วยกันคนชื่อมีนอะ อันนี้เธอไม่รู้เหรอว่าเขาอันนี้ใช่ไหมเขาจะไม่เคยเล่าให้เธอฟังนี่ใช่ไหม เรื่องมีน
ไม่ไม่รู้ไม่เคยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ถามเรื่องแฟนเก่ากันเท่าไหร่เพราะว่าแบบ พอมันมาพูดถึงเรื่องอดีตมัน แต่เขาไม่ได้โกรธเธอนะแต่ว่าแบบ
อ๋อ อ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรเธอมาเดี๋ยวเราอัดคลิปกันดีกว่ามามียังเปิดคลิปดีกว่า
อยู่ไหนอะ
นี่เขาอยู่นี่แล้ว โอเค อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคในวันนี้เนี่ยผมก็จะมา 24 ชั่วโมงกับแฟนอีกแล้วใช่ไหมเธอ
ใช่
24 ชั่วโมงกับแฟนอีกแล้วนะครับนี่สวัสดีครับสุดที่รัก รักที่สุด นี่โอเคเธอเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะพาเธอไปฟาร์มนะเว้ย เออ
ที่ไหนอะ
เขาจะพาเธอไปฟาร์มมันก็ต้องฟาร์มก่อนนี้ก่อนแล้วก่อนที่เธอจะไปเกาะอื่นอะไรเงี้ย
แล้วจะพาวนทำเพื่อ
เออแต่เอ้ยไปสุ่มผลก่อนไหมเออแล้วเราค่อยมาฟาร์มดีกว่าเนาะเอาไหมเอาไหม
ไปไป ไปไปเอา
ป่ะเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่า
เพื่อพาวนเพื่ออะไร
<laughs> เฮ้ยเธอล่าเริงหน่อยอะไรเงี้ยมันจะได้คลิปสนุกเธอล่าเริงหน่อย
อ้าวให้ร่าเริงยังไงอะ
ล่าเริงมานิดนึงแบบเออให้แบบดูมี energy อะไรเงี้ย อืม ถ้าแบบตอนที่แต่ก่อนเขาเคยทำคลิปอะไรแฟนเก่าอย่างเงี้ยเขามันก็ล่าเริงตลอดนะเธอ อุ้ยเธอก่อนรับเกิดก่อนรับเกิด เฮ้ยก่อนรับเกิดที่จริงมันต้องหายากนะเนี่ย
ดีแล้วหาได้ก็ดีแล้ว
อุ้ยเธอก่อนแรกเกิดเดี๋ยวเขามาสำรวจก่อนนะอะไรเงี้ยอุ้ยทำไมมันมืดจังอ่ะมันหาเลย
อ้าวทำไมเราขึ้นไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
มันคือเกาะอะไรเหรอ
มันคือเกาะลับที่จะแบบว่า spawn สุ่มเกิดอะไรเงี้ยเธอมันไม่ได้เกิดง่ายๆนะเว้ยคือเราแบบมาอัดคลิปแล้วแบบมันเกิดอย่างงี้คือมันเป็นอะไรที่ดวงดีมากเลยนะเขาบอกไว้ก่อน
ทำอะไรได้มันมืดมากเลยอ่ะ
มันเหมือนมันจะมาขายของหรืออะไรสักอย่างแบบมันเป็นที่ขายผลอะไรเงี้ยว่าเขาไม่รู้ว่ะเขาไม่ได้หาบ่อย ขอสำรวจก่อนนี้แป๊บนึงนะเธอ มันมืดมากอะมันมองไม่เห็นเลยอะ
ใช่เราตอนนี้เราหลงแล้ว
ลงแล้วเหรออันนี้ผมขอไล่เก็บกล่องก่อนละกันนะคุณดีมนะ เออ
เราหลงอ่ะแก
<laughs> ลงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหลงจริงอันนี้ไม่ตลก
เธอลองวิ่งวิ่งหาดูดีๆ เพราะว่าเขาก็ลงเหมือนกันเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย อยู่ที่ไหนวะ
<laughs>
ไม่มีไฟฉายเหรอ
เดี๋ยวเขาตัดเขาคลิปกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยเจอก่อนรับนะครับผมอยู่ดีก็สปอตอัดหน้าเลยนะ ใช่ไหมเธอ
ใช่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 
เมื่อกี้เราขับเรืออยู่แล้วแบบมันสปอตอัดหน้าเลยก็คือแบบผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะก่อนเนี้ย
มันคือเกาะที่หายากมากเลยเหรอ
มากอะมากเลย คือ
แกแต่เราหลงอ่ะ
ลงเหมือนกัน
เฮ้ยอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเธอกดรีตัวเลยเธอ
มันน่ากลัวไม่ชอบแบบตอนนี้
มันน่ากลัวใช่ไหม มันแบบมันมืดไงอะไรเงี้ย แล้วแบบโอ้โหแล้วแต่ว่ามันเกิดยากมากเลยเธอรู้ไหม แบบแม่งสปอนเกิดอะแต่เธอรู้ป่าวว่า
เขาก็
แบบว่าเล่นเกมอะแต่ก่อนมีนเขาเล่นแบบว่าพวกวาโลด้วยเล่นยิงอะไรกันเงี้ย เธอน่าจะเล่นเนาะที่รักน่าจะดีมากเลย
ทำไมถึง เอาเรื่องแฟนเก่ามาพูดในคลิปอะ
ไม่เขาบอกเฉยๆอันนี้ไม่เดี๋ยวตัดออกก็คือว่าเขาบอกเฉยๆแบบแต่ก่อนมีพาเล่นวาโลเล่นไมน์คราฟไปด้วยกันอย่างเงี้ย
อันนี้คือไม่ได้อัดใช่ปะ
ไม่ใช่อัดไม่ได้อัด ก็คือแบบตัดนิดนึงตัดออกตอนที่เราแบบคุยกันอะไรเงี้ย คือเขาแบบอยากไอ้นี่ไงอยากให้เธอเล่นบ้างอะไรเงี้ยน่าจะหนุกไงเข้าใจไหม คือว่าแต่ก่อนเขาก็เล่น
คือ
เกมกับแฟนเก่า
เขาไม่เล่นไงคือเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมอะแต่ถ้าเล่นจริงก็คือเล่น ROV แต่ถ้าจะให้เขาไปเปลี่ยนแปลงเพื่อใครอะไรเงี้ยไม่ทำอะ
อืม ทำไมอะเธอ
ก็ถ้าเรายิ่งพยายามยิ่งฝืนมันก็ยิ่งเหนื่อยอะ
อ๋อคือแบบต้องเป็นตัวเองใช่ไหม อะไรเงี้ย
ถ้าปลอมไปก็ดูปลอมอะ
อ๋ออันนี้บอกเฉยๆที่รักใจเย็น <laughs> บอกเฉยๆบอกเฉยๆแบบถามว่าทำไมถึงไม่เล่นอะไรเงี้ย
พูดเฉยๆเหมือนกันไม่ได้อะไร มารับยัง
เอกเดี๋ยวไปรับแล้วก็ตัดเข้าคลิปเลยเธอ
จะเข้าคลิปไหม
นี่เมื่อกี้เขาสำรวจกล่องไงเออแล้วมันโคตรมืดอะ มืดจริงอยู่ดีก็สปอนข้างหน้าเลย ถ้าผิดเกาะก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่าเขา on เซิร์ฟมาก็ไม่นานนะแต่เธอไม่คิดถึงแฟนคงแฟนเก่าหรือนึกถึงเรื่องอะไรนี้มั้งเหรอ
แล้วทำไมอะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองคน
อืม
ทำไมต้องพูดถึงแฟนเก่า
ไม่ก็แบบนึกถึงว่าเราเคยกินอะไรอย่างงี้เขาอยากเล่าให้ฟังมันก็แบบเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
เข้าใจป่ะว่า ก็เธอยังไม่ลืมใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ไม่ลืมก็ลืมแล้วแต่แบบเราก็พอมันถึงที่อย่างนี้มันก็นึกถึงก็เลยแบบลองพาเธอไปที่ที่เขาเคยไปไหมมันสวยนะถ่ายรูปอะเธอก็ไปยืนถ่ายตรงที่มีนเคยถ่ายอะไรเงี้ย
มีเฟซคนชื่อมีนปะขอดูหน้าหน่อย
ไม่มีไม่ให้ไม่ให้ไม่ได้ เดี๋ยวไปทะเลาะ
แล้วทำไมอ่ะเขาต้องเป็นคนแบบไหนทำไมแกถึงไม่ลืมเขา
ไม่ใช่ก็ลืมแล้วแต่หมายถึงว่า
แล้วมันไม่ควรที่จะนึกถึงด้วยซ้ำดิวเอาจริงๆคือความรู้สึกเขาเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราคิดนะว่าถ้าเขาพูดถึงแฟนเก่าเขาบ้างว่าแฟนเขาดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคย นั่นแหละ ดิวจะรู้สึกยังไงบ้างเข้าใจไหมความรู้สึกคนเรามันไม่เหมือนกันว่าแกอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าความเป็นผู้หญิงอะมันรู้สึกกันหมดแหละคนที่พูดถึงเรื่องแฟนเก่าอะ
อืมอันนี้ก็พูดให้ฟังไงแบบเป็นบรรยากาศหรือ moment ดีๆที่เคยมีอะไรเงี้ยก็อยากเล่าให้ฟัง
ทำไม ถึงไม่พูดถึง moment ของเราสองคนทำไมเธอต้องไม่พูดถึง moment แฟนเก่า
เอามาผสมไงเอามาผสม <laughs> เอาผสม
ตัดเข้าคลิปเลยก็ได้
โอเคแต่ก็คลิป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกาะเต่าแล้วใช่ไหมเธอ
ใช่
มาถึงเกาะเต่าแล้วพาเธอเรามาสุ่มผลกันดีกว่า มาสุ่มผลกันเลยดีกว่าเธอนี่เดี๋ยวเข้ามาเลยที่แมนชั่นนี่คือห้องของเขาเองนะเฮ้ยเรามาสุ่มผลกันดีกว่าเธอมา
ไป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 
เดี๋ยวตัวแล้วทุกคน3 2 1ไปเลย let's go ฟึบ
ไป
เอ้ยได้ผล diamond ว่ะโอ้
เขาได้ผลอะไรดูให้ฉันซิโอ้ผลเกลือ
โอ้ผลเกลือไปเลยนี่เขาก็เกลือไม่เอา diamond อะไม่เอาอะ
ไปไปไปทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้ง <laughs> โคตรเกลือเลยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปใช่ไหมเธอกลับไปโอ้โหเธอนั่งเรือกับเขานะไม่ต้องกดตายเพราะเขา
ใช่
save อยู่ก่อนนี้ โอเคไหม
โอเค
โอเคนะครับโอ้เราก็ต้องกลับไปฟาร์มนะครับทุกคนโอ้โหเดินทางมาไกลเพื่อเอาผลเกลือต่อผลนั้นหรือ เรายอมไม่ได้ไปเราต้องกลับที่นะครับทุกคนไป
<chuckles>
let's go
มันเกลือมากเลย
มันเกลือมาก มาฝั่งนี้เธอไปไหน
อ้าว ลืม
แต่เธอแบบเขาเคยสุ่มได้ผลมังกรแบบคู่กันเลยกับมีนะตอนนั้นดวงโคตรดีอะ แบบสุ่มได้ผลมังกรคู่เลย เธอรู้ปะ
ไม่รู้อะ ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ติดตามคลิปแหละ
<coughs> แต่ไม่เป็นไรเขาลบคลิปแฟนเก่าไปหมดช่องแล้ว แต่เดี๋ยวเปิดให้ดูได้นะแบบว่าเขาปิดไม่เป็นสาธารณะไว้ แต่ด้วยแบบดวงสุ่มขึ้นมาคู่เลยอะไรเงี้ย ดวงดีไง
แล้วเลิกกันทำไมอะอาจจะเป็นดวงสมพงษ์กันก็ได้
อ๋อที่เลิกกันก็แบบมีปัญหานิดหน่อย ก็เลยเลิกกันอะไรเงี้ย
ความจริงมัน บางทีไม่ได้อยากรู้อะ
เอาเหรอ
เอาจริง
อยากเล่าให้ฟังไงอยากเล่าให้ฟัง
ๆแต่ไม่ได้อยากรู้จริงๆแบบ ไม่อยากรู้อะอดีตก็คืออดีตใช่ปะล่ะ
อ่ะ
แต่ถ้าอยากพูดหรืออะไรเงี้ยก็คือก็พูดได้ไม่ได้มีปัญหา
อืม โอเคมาเดินขึ้นเรือเลย
แต่นึกถึงใจคนฟังนิดนึง
อ๋อ ก็เล่าเฉยๆแล้วอย่าคิดมากเลยชอบคิดมากเนี่ย
อัดคลิปไม่ไหวแล้วอ่ะ ง่วง
เอาอัดต่อก็ได้ให้เสร็จเลยเธอ
อีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว ค่อยตัดคลิปออกได้ปะ แบบ จบจับตัดจบไปเลยอะ
อ๋อแล้วค่อยมาใหม่อีกวันอะไรเงี้ยเหรอ
เออไม่ไหวแล้วง่วงนอนมัน ทำอะไรเยอะปะนะมันเพลีย
อืมทำอะไรมาเธอก็ไม่เห็นได้ทำอะไรเลยนี่เขาพาไปเลี้ยงข้าวมันไก่แล้วไง
ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะพูดถึง
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อะไร ตัดจบเลยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวไปเกาะนี้แล้วเดี๋ยวเราก็หยุดอัดไว้ก่อน เขาก็จะ save เกาะไว้ด้วย โอเค ขึ้นมาเลยเธอ เป็นไรเธอดูซึมๆมาวันนี้ดูซึมๆแปลกๆอ่ะ
แต่ ไม่ปกเขาปกตินะจริงๆแบบ ก็เฉยๆอะ
เหรอ
เอาไงต่อจะไปฟาร์มที่ไหนไหม
ไม่เดี๋ยวก็ปิดคลิปเลยก็ได้เธอเขามีอะไรจะบอก ที่จริงเขาแกล้งเธอ <laughs> เธอที่จริงเขาแกล้งเธอ รู้ไหมเนี่ย
เรียกว่า
แกล้งว่าแบบเล่าถึงแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคิดแผนกับ FC มาแล้ว FC ทุกคนช่วยเขาคิดเออกูลาไปหา FC เฉยเออที่จริงเขาแกล้งเธอ เธอจำไม่ได้เหรอชื่อมีนคือชื่อที่เธออยากได้ไม่ใช่เหรอ หึ ชื่อมีนคือชื่อที่เธอชอบไม่ใช่เหรอ
จุกอะ
เออ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ตกใจอะแบบว่าปกติเธอก็ไม่เคยพูดเรื่องแฟนเก่าแล้ว
เออ
คือ
เออแล้วเธอไม่เอะใจบ้างเหรอเอ้ยแฟนชื่อมีนแล้วชื่อมีนเป็นชื่อที่เธอชอบไม่ใช่เหรอแบบเออเป็นชื่อที่อยากจะตั้งอะไรเงี้ยเธอไม่เอะใจบ้างเหรอเอ้ยแฟนชื่อมีนอะไรเงี้ย
ก็เธอไม่เคยเล่าเรื่องแฟนเก่าให้เขาฟังเลยไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเลยเพราะว่าเราก็พูดกับตัวเองกันแบบสองคนอยู่แล้วว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องแฟนเก่าเลยเราจะไม่อยากรู้อดีตอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็ไม่รู้ว่าแฟนเก่าจริงๆเธอชื่ออะไรแต่เขาว่าชอบคนที่ชื่อมีนอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบเขาอยากชื่อมีนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ เออไม่คิดว่าเขาจะมีแฟนเก่าชื่อมีอะไรตอนแรกใช่ไหม
ก็ไม่
เอ้ยโดนเขาแกล้งไปเต็มเต็มเลยเป็นไงล่ะ <laughs> ฮะไหนบอกสิใครทำตามใจแฟนหนึ่งวันหึ
ไม่
หึเป็นไงล่ะ
ไม่อะไม่อะ
หึ เป็นไงล่ะครับนี่คือการแกล้งคืนแกล้งอะไรเขาไว้ในหนึ่งวัน
งอน
หึ
อะไรเลยก็แค่ให้ทำนู่นทำนี่
ไม่ได้แกล้งอะไรหรอนี่นี่นี่
เฮ้ยไอเด็ก
อ่าเป็นไงล่ะเขาโกหกเนียนไหม นี่วางแผนไว้เลยเนี่ยว่าพาไปกินข้าวมันไก่แล้วจะพูดถึงเรื่องแบบนี้เลยอ่ะ
เอา จริงเหรอ
เออ
อะไรมันจะขนาดนั้นกูว่าแล้วทำไมชวนกูกินข้าวมันไก่วะเพราะปกติไม่ค่อยได้ไปกินเท่าไหร่
<laughs> นี่วางผมเนี่ยวางแผนไว้แล้วทุกคนว่าพาไปกินข้าวมันไก่ให้ดีมสงสัยนะครับเออ
แต่ว่า คือมีจริงใช่ปะแบบเป็นแฟนเก่าที่ไปกินข้าวมันไก่อะ
ไม่เคยแล้วนะไม่เคยไป เป็น
อ่ะแล้วทำไมมึงอยู่ดีมึงถึงอยากพากูไปกินข้าวมันไก่
อ่ะเธอฟังนะเขาอ่ะคบกับแฟนคือแบบว่าแต่ก่อนออนไลน์ทั้งนั้นเลยเออเข้าใจไหม เออมันก็ได้เจอตัวจริงที่เธอนะเนี่ยเขาพาไปกินก็คือแบบเอ้ยเขาคิดแผนมาก่อนแล้วนี่คิดแผนมาก่อนแล้วกับแบบกับ
เออ
FC แต่เรื่องกินข้าวมันไก่คือไม่มีแต่ว่าพอเอ้ยขับรถอยู่แล้วเขานึกได้ก็เลยพาเธอแวะข้าวมันไก่แล้วเออเดี๋ยวกูพูดถึงแฟนเก่าในร้านข้าวมันไก่นั้นดีกว่าอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่เขาคิดถึงมีนจริงนะ แบบ feel ตักพริกให้แฟนแบบว่าอะไรเงี้ยเอาน้ำจิ้มให้อ่ะ
มีนคือ กิ๊กมึงใช่ไหมไอสัตว์ดิว
<laughs> โอเคโอเคทุกคนหวังว่าคลิปนี้ก็ทุกคนจะชอบนะครับเป็นไงเธอโดนไปเต็มๆเลยเต็มสูบ
พี่ก็ตอนแรกเขาแบบว่าจุกจริงแบบว่าจะอัดคลิปต่อหรือจะแบบพอแค่นี้ก่อนวะเพราะว่าแบบ มันอธิบายไม่ถูกเว้ยเราไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ
อืม
ไม่เคยพูดถึงเรื่องแฟนเก่ากันนะแล้วมึงแบบ
อืม
สันดานหมา
โอ้โหเอกว่าแรงโพดเอาง่ายๆคลิปนี้เขาร่วมกับ FC แกล้งเธอ FC ทุกคน
ก็เอฟ
FC บอกกูเกี่ยวอะไรวะอย่าโยนมาหากู
ใจร้ายมากเลยอะทำกับเขาได้ยังไง
<laughs> ง่วงก็ไปนอนนะ
ใช่ง่วงมากเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ทั้งง่วงทั้งน้อยใจทั้งจุกทั้งเจ็บทั้งแบบเฟลอะไอ้เหี้ยจะทำอะไรต่อไปดีวะอ้าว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 
เกินปุยมุยไม่มอนมันตีมอนมันตีไม่ใช่เขาตีเธอไม่เข้าแล้วเธอไม่ได้เปิด PVP กันเนี่ย
มันลากกูมา
<laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับวันนี้ก็สะใจแบบมากๆเลยนะครับผมทุกคนใช่ไหม
ไม่อะไม่อะเจ็บเจ็บ
จะ <laughs> สะใจไหม
เจ็บใจที่รักเธอจังเจ็บจังที่รักเธอเกินไป คำคมอย่างเฉียบ ปะจะจบตัดคลิป
<laughs> โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมอะไร
อย่าลืมที่จะกด dislike เอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเรามาแกล้งคนโง่นะครับคนอะไรนึกไม่ได้ชื่อมีเป็นชื่อที่ตัวเองชอบซะด้วยแต่ก็ไม่เอะใจอะไรสักนิดเลย คนอะไรอะไรคนโง่ไปทุกคนครับ
ร้องโง่ร้องโง่ไอ้แก่
<laughs> เจอกันคลิปหน้านะทุกคนใครอยากให้ผมแกล้งอะไรดีอีกก็ ว่ามานะครับ
อย่าเลยขอร้องอะเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับผม